50 เรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์นอกตำราเรียน แต่มีใน Google ที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน ดวงตาของคนเราสามารถแยกแยะเฉดสีได้ถึง 10 ล้านเฉดสี และถ้าเปรียบเป็นกล้อง ตาของเรามีความคมชัดถึง 576 ล้านพิกเซล รู้ไหม เส้นผมมีช่วงการเจริญเติบโต 4-7 ปี แต่ขนตามีช่วงการเจริญเติบโตแค่ 4-7 เดือน ทำให้เรารู้สึกว่าขนแต่ละที่ยาวไม่เท่ากัน ผมมนุษย์หนึ่งเส้นสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กรัม สมองไม่สามารถรู้สึกเจ็บปวดได้จริง แต่ที่รู้สึกเป็นเพราะเส้นประสาทและเนื้อเยื่อ ผู้คน 18% ขยับหูทั้งสองข้างพร้อมกันได้ และอีก 22% ขยับหูได้ทีละข้างในแต่ละครั้ง คนที่ทำได้นั้นเพราะมีกล้ามเนื้อจากบรรพบุรุษมนุษย์ที่เหมือนกันกับแมว หัวคนเราเมื่อถูกตัดจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง 10-11 วินาที และนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ว่าสามารถกระพริบตาได้ด้วย รสชาติอาหารบนเครื่องบินมักต่างจากบนพื้นดิน เพราะเราสูญเสียความไวของต่อมรับรสถึง 30% เพราะความกดอากาศและแรงดันในห้องโดยสาร เรารับรสอาหารไม่ได้หากไม่มีน้ำลาย รู้หรือไม่น้ำลายหลั่งออกมาถึง 0.75 ถึง 1.5 ลิตรต่อวัน เท่ากับน้ำเปล่า 1 ขวดเลย รูจมูกของเราจะหายใจออกทีละข้างสลับกัน และจะสลับซ้ายขวาทุกๆ 3-6 ชั่วโมง จมูกของมนุษย์สามารถรับรู้กลิ่นที่แตกต่างกันได้ถึง 1 ล้านล้านกลิ่น มีคนแค่ 30% เท่านั้นที่ทำจมูกบานได้ และ 1 ใน 3 งอนิ้วโป้งไปข้างหลังได้ ปลายนิ้วของคนเราไวต่อสัมผัสมาก แต่น้อยกว่าริมฝีปากหลายร้อยเท่า คนเรามีประสาทสัมผัสต่างๆ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แต่ไม่มีประสาทสัมผัสไฟฟ้า และสนามแม่เหล็กเหมือนสัตว์ รู้หรือไม่ เล็บเท้ายาวช้ากว่าเล็บมือที่ได้รับแสงมากกว่า 4 เท่า นิ้วคนเราสามารถรู้สึกถึงวัตถุที่เล็กจิ๋วแค่ 13 นาโนเมตร ได้ทั้งผิวเรียบและขรุขระ หากเปรียบเทียบนิ้วเราเป็นโลก ความรู้สึกที่ได้รับจะเท่ากับรถยนต์ ทุกๆ 1 ชั่วโมง เซลล์ผิวจะหลุดออกมา 30,000 ถึง 40,000 เซลล์ต่อวัน เหงื่อไม่ได้มีกลิ่น แต่กลิ่นเกิดจากแบคทีเรียบนผิวหนังต่างหาก เราทุกคนมีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง ยกเว้นฝาแฝดที่มีกลิ่นเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อมด้วย ยีนของฝาแฝดแท้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ชั่วขณะจากกลไกการปรับตัวเมื่ออีกคนอยู่ในอวกาศ หากคุณยืน1 ชั่วโมง ร่างกายสามารถเผาผลาญได้ถึง 100-200 แคลอรี่ เคยแปลกใจไหมที่ความสูงในตอนเช้ากับตอนเย็นของเราไม่เท่ากัน เพราะระหว่างวันหมอนรองกระดูกเกิดการยุบตัว รู้ไหมเด็กทารกมีกระดูกมากกว่าผู้ใหญ่ประมาณ 94 ชิ้น โดยทารกมี 300 ชิ้น และผู้ใหญ่มีประมาณ 206 ชิ้น เปลือกไข่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนที่อยู่ในกระดูกจริงของมนุษย์จึงสามารถนำมาสร้างแทนกระดูกมนุษย์ได้ กล้วยมียีนเหมือนมนุษย์ถึง 50% รู้หรือไม่อวัยวะบางคนสลับด้านกันซึ่งเกิดขึ้นได้ส่วนน้อย 1 ใน 10,000 คนและอวัยวะต่างๆยังทำงานปกติ ปอดขวาใหญ่กว่าปอดซ้ายเพราะร่างกายต้องการพื้นที่สำหรับหัวใจ ตับเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากกว่า 500 อย่างและสามารถงอกใหม่ได้ด้วย ร่างกายคนเรามีเซลล์มนุษย์เพียง 43% ส่วนอีก 57% คือไมโครไบโอมแบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเราสามารถสืบค้นรากเหง้าได้ด้วย DNA DNA สามารถเสียหายได้และซ่อมแซมได้แต่การซ่อมแซมบางครั้งอาจไม่เหมือนเดิม หากคลายเกลียว DNA ในร่างกายออกมาเรียงต่อกันจะมีความยาวมากถึง 10,000 ล้านไมล์หรือเท่ากับการเดินทางไปกลับระหว่างโลกไปถึงดาวพลูโต การอาบน้ำแร่แช่น้ำเบียร์มีประโยชน์เพราะเบียร์มีวิตามินและสารอาหารที่ช่วยให้ผิวนุ่มฟื้นฟูสภาพผิวและทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ในน้ำทะเลทุกๆ1ลิตรจะมีทองคำปะปนเฉลี่ยเท่ากับ 13 ต่อ 1,000 ล้านกรัมถ้ารวมน้ำทะเลทั้งโลกทองจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 20 ล้านตัน โลกของเราเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีน้ำทั้ง3สถานะได้แก่ของแข็งของเหลวและแก๊ส ทะเลทรายที่กว้างที่สุดไม่ใช่ทะเลทรายซาฮาราแต่คือแอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกาคนเข้าใจว่าเป็นหิมะแต่จริงๆคือทะเลทราย ห้องที่มีก๊าซโอโซนที่มีความเข้มข้นมากเกินไปจะเป็นพิษต่อทางเดินหายใจ ไวรัสบนโลกมีมากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้าตอนนี้ได้พิสูจน์แล้ว ความร้อนของดวงอาทิตย์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราเพราะแกนกลางของโลกนั้นร้อนเท่ากับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จริงๆแล้วเป็นสีขาวที่เห็นสีเหลืองหรือส้มเป็นเพราะชั้นบรรยากาศโลก เชื่อหรือไม่ในเดือนกรกฎาคมโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์แต่กลับร้อนมากกว่าเดือนมกราคมที่โลกเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ในอดีตโลกอาจมีดวงจันทร์2ดวงแต่เกิดเหตุการณ์ชนกันทำให้ตอบคำถามหลายๆคนว่าทำไมดวงจันทร์ในปัจจุบันถึงมี2ด้านที่แตกต่างกัน มีดาวบริวารมากกว่า 150 ดวงในระบบสุริยะจักรวาลและดาวบริวารของโลกนั้นใหญ่เป็นอันดับ 5 ในบรรดาดาวบริวารจำนวนมาก เชื่อหรือไม่ว่าขั้วแม่เหล็กโลกเคยสลับที่กันมาแล้วขณะนี้ขั้วใต้ของแม่เหล็กโลกนั้นอยู่ซีกโลกเหนือและขั้วเหนือของแม่เหล็กโลกอยู่ซีกโลกใต้ คนมักเข้าใจผิดว่าเข็มทิศที่ชี้ไปทิศเหนือคือชี้ไปทางขั้วโลกเหนือ แต่จริงๆ คือการชี้ไปที่ขั้วเหนือของสนามแม่เหล็กโลก และมีการเปลี่ยนจุดอยู่ตลอด เราทุกคนในโลกหมุนด้วยความเร็วที่ต่างกัน ลองนึกถึงลูกบอลที่หมุนบนปลายนิ้วสิ เชื่อหรือไม่ โลกอาจเป็นสีม่วงก่อนที่จะเป็นฟ้าและเขียว เพราะสารโบราณที่เกิดก่อนคลอโรฟิลล์มีสีม่วง โลกเมื่อ 335 ล้านปีก่อน มีเพียงหนึ่งทวีป แต่ได้มีการแยกตัวออกมาช้าๆ เมื่อ 175 ล้านปีก่อน จึงมีทวีปต่างๆ เกิดขึ้น แผ่นดินไหวมักเกิดขึ้นตามแนววงแหวนไฟ เพราะคือเส้นที่เกิดการชนกันของแผ่นเปลือกโลก ความรู้ใหม่ๆ อยู่รอบตัวเราเสมอ เราจึงต้องหาเรื่องราวให้สมองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างทัศนคติการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้เกิดขึ้น เพราะความรู้คือตัวช่วยที่จะทำให้ไอเดียบางอย่างของคุณนั้นสมบูรณ์